เตรียมมาตื่น เตรียมมาตื่น เตรียมมาตื่นฮิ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  ฮิ อ่านว่าตี เตรียมมาตื่น
ลงไม่วะ
เตรียมมาฮิ เตรียมมาตื่นมาหน่อย ฮิ
อ่าเป็นอะไรเป็นอะไร
เยก
เป็นอะไรเป็นอะไร
ด่าเขาว่าเตรียมมาตื่น
เออ
อืม
ปู่เนี่ยsupansaป่วยเนี่ยปู่ไปว่าsupansaทำไม
อ่า
ฮะ เป็นไรเป็นไรฮะปู่
ด่าเขาเฉยเลย
ปู่ว่าsupansaทำไมsupansaป่วย
ป่วยบอก
เขาป่วยยังไม่หายนะเนี่ยพ่อไปตัดไม้มาเนี่ย
เนาะ โอ้ ขอโทษเลยขอโทษ
ไปว่าสุพรรษาเตรียมมาตื่นยังไง
ขอโทษขอโทษเตรียม
โอ้เดี๋ยวพ่อตีแล้วนี่พ่อตีพ่อตีตีปู่ก่อนเนี่ย
อ่า อ่า
supansaยิ่งป่วยอยู่ปู่ไปด่าsupansaทำไม
อ่า
ฮะ โอ้ นอนลูกเนาะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วพ่อ ปู่ว่าอะไรเมื่อกี้ตีหมาตื่นเหรอ
เดี๋ยวมาตื่น
นี่พ่อต้องไปตีปู่แล้วนี่ไม่ได้นี่ ปู่นี่เกินแล้วนี่มันsupansaยิ่งป่วย เดี๋ยวพ่อโกรธนะนี่พ่อไปตี พ่อตีปู่ก่อน ฮะ เห็นไหมโกรธเนี่ยฮะ
<laughs> ก่อน
ให้พ่อตีปู่ไหม พ่อจะไปตีปู่ก่อน เดี๋ยวตีปู่ไหม ปู่ไม่ให้ตี เนี่ยพ่อจะตีปู่อ่ะ ตา
เตี้ย
นี่
เตี้ยมานี่เร็ว
เดี๋ยวพ่อโกรธแทนsupansaมากเลยเดี๋ยวพ่อตีปู่ให้นะsupansaยิ่งป่วยอยู่มาด่าsupansaทำไมเนี่ย ว่าsupansaเตี้ยหมาตื่นให้พ่อตีไหมนี่ตีไหม ฮะ ให้พ่อตีไหม
ตี
เดี๋ยวพ่อตีก่อนดิมานี่สิ อืมมานี่ ตีไหมนี่ มาเข้ามาข้างในเลยมาบ้าsupansaมานี่เลยปู่ก่อนนี่ ลงโทษก่อนsupansaอยู่ดีป่วยเรื่องมาด่าsupansaเตี้ยมาตื่นเลยตีไหม มาอยู่ตรงนี้
ให้เตี้ย
ตีไหมนี่ ฮะให้ตีปู่ไหม ให้ตีไปนี่ตีปู่ไหม หัว ตีไหม
มันจะ
ตีปู่ไหม ตีปู่ไหม ตีไหม ตีด่าsupansaทำไม
เนาะ
ตี ตี ตีด่าsupansaทำไม ตี ตีเลย ตีด่าsupansaทำไม ตีเลยชกเลยตีปู่ก่อน ตี ตีเลยตีตายเลยตีตายเลยกดตี โอ้ โอ้หนุ่มให้พ่อตี
ตีปูตีปู
โอ้หนุ่มให้พ่อตีปู โอ้ เนี่ยเห็นไหม
อืม
supansa ห้ามไว้นะเนี่ย
อืม
supansa ดึงออกครับ
ปู่มานี่เลย ปู่มาขอโทษหนูสาเลยขอโทษเลยมานี่
supansa ห้ามครับ
ปู่มาขอโทษเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษเลยปู่
ขอโทษค่ะ
อ่าปู่ขอโทษแล้วปู่ขอโทษแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ่าเนี่ย supansa ใจดีแค่ไหนมาว่าsupansa
อืม
เตี้ยมาตื่นเนี่ย
อืม
ฮะ
โทษครับขอโทษ
ทุบsupansa ก่อนปู่
อืม
นี่พ่อโกรธแทนสุพรรษาตีเลยพ่อตีปู่เลย
ตรงไหนดีตรงไหนดี อ่าโทษได้ละเด้อโทษ
เออ เนี่ยเห็นไหมขี้แตกขี้แตนsupansa ยังไม่หายปู่มาด่าsupansa ว่าเตี้ยมาตื่นได้ไงเนี่ย มาแล้วลูกมา โกรธเลยเนาะสาเนาะ มาลูกมามานี่ อืมปู่ขอโทษแล้วปู่ขอโทษแล้ว ปู่ขอโทษแล้วค่ะ ปู่ขอโทษแล้ว ปู่ขอโทษแล้วอ้าวปู่มาก่อนน้องสาแล้ว ปู่ขอโทษแล้วปู่ขอโทษแล้วปู่ไม่ปู่ไม่เรียกแล้ว ปู่ไม่เรียกเตี้ยมาตื่นแล้วค่ะ เนาะ มาปู่ ขอโทษอีกแล้ว
ขอโทษ
เออปู่ขอโทษแล้วปู่เอาอาหารมาให้กิน
ปู่งอครับ
งอปูเร็วงอปูเร็ว
ทำกินแล้ว
งอปูเร็ว
มากินแล้ว
งอปูงอปู
วันนี้วันนี้กูปูก่อนว่าเพราะนั้นปูให้กิน
อ่าสวัสดีปูแล้วสวัสดีสวัสดี
วันนี้วัน
อ่าสวัสดี หนูยังเหนื่อยอยู่เลยค่ะปู
เหนื่อยไหม
ปูจุ๊บsupansaกันแล้วขอโทษแล้วปูจุ๊บแก้ม supansa
โทษขอโทษเด้อ
เออขอโทษขอโทษขอโทษเออ
โทษขอโทษขอโทษเออจุ๊บตัวนี้บอก
เอ
เออ
อปูต้องขอโทษ supansa นะ อ่าอ่าให้อภัยแล้วให้อภัยแล้ว ทีหลังอย่าว่าหนูอีกนะตาห้องออกนะ
<laughs> ไหนมองออก
อ่าทางนู้นเขาทำอะไรกันไปดูเดี๋ยวปะ มามามา เขาทำอะไรกัน โอ้
ไอ้นั่นมันเหรอ
ทางนี้เขาทำอะไรกันครับนี่ โอ้
มันคือภาษาอังกฤษ ที่เราทาเดินทางไม่สนใจกันแบบเยอะนะ โอ้ย
ได้กินโค้กกันหรือยังครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จะเอากลับบ้าน
เรากลับบ้าน
มึงนี่เนาะ
น้องๆมาดูช้าง
มาให้กำลังใจพี่ปาล์ม
เออให้กำลังใจพี่ปาล์ม
<laughs>
แม่กับปาล์มนี่ละ
พี่ปาล์ม
มองล่างดอกเฮวาดเอง
พี่ปาล์ม
เอสละ
ฮะ
เอที
เออ
บัสซัม
ให้สินขึ้นเนาะ
ตัว เกียง นะปั๊บ มันก็บัสซัม เออเนาะ กลองนักแก่ๆอะไร
นี่กลอยคือปืนบ่จริงนี่กลอยปืนด้วย
อันยักษ์ใหญ่กว่าอีก
ชื่อวิลเลือก อันทาวสักปันเอ็นซันอนาคต ชื่อปันตัวการ์ตูนเลย
อ๋อ
ยา น่ากลัวว่ะ
เอา อ่าพรุ่งนี้จะออกงานนะครับที่บ้านยาง
จะไปดอกบ้านนึง
อ่าบ้านยาง
ผ่านบ้านมึงจะไปเซเว่นเนาะ
ตัวเมือง
ตำบลบ้านด่าน
เซเว่นมีด้วยเหรอ
ดูมา
อำเภอบ้านด่าน
บ้านบ้านยางมันต้องอำเภอเมือง
บ้านเออมันขึ้นบ้านด่านมันเลยบ้านด่านไปอ่ะ จังหวัดบุรีรัมย์เจอกันครับ
เออก็เห็นแต่อำเภอเมืองเนาะ
เออคู่หูดูโอครับผม
ไปเว่นมันมี
เจอกัน วันนี้แต่งลายให้เจ้าภาพจัดเต็มครับผม น้องปาล์มนะครับ
น้องปาล์ม
ฟันฟูจิ
ได้ลงอย่างเหรอพี่ ได้ลงแล้วเหรอ
เอา
ก็บอกว่า ลงแล้ว
มีก็มีน้องๆมา เที่ยวด้วยนะครับวันนี้เนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าsupansaวันนี้โกรธมากเลยปูนี่
ป้าไปเจอไอ้ตัวที่มัน
ปูมาพูดsupansaว่าเตี้ยมาตื่นsupansaไม่ให้พ่อตีครับห้ามพ่อไว้ โอ้ น่ารักมากเลย
ตากลับแล้วนะคะ
เนี่ยเขาเกียร์เนี่ย ยกโคกตะพังเนี่ย
อืม
อยู่ตัวเลยอยู่ตัวเลย
เอากลับแล้วบ่
ค่ะ
เอาพกไปดื่มอ่ะ
เออไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับไป โชคดีเด้อโอกาสหน้าเชิญใหม่ ไปถ่ายอันนี้ เช็คอินที่บ้านนิชาดาเด้อรู้จักไหม บ้านนิชาดา
บ้านอาทิตย์ ท่านบอกว่าบ้านอาทิตย์
เออบ้านอาทิตย์อ่ะ ว่างๆก็ไปถ่ายรูปได้เลย
เกิดได้
พ่อ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เขียนไลน์กันต่อไปครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมในช่อง Family ทีมไทยครับขอสวัสดีครับ